สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้ะ
มาจากวันนี้ก็หลังจากพี่โยไปตัดอ้อยกลับมานะจ๊ะวันนี้แมรี่จะทำเมนูกับข้าวอะไรกินเนาะนี่วันนี้
ผัดเผ็ดไก่บ้านจ้าวันนี้
โอ้ผัดเผ็ดไก่บ้านของโปรดของพี่โยอีกแล้วจ้ะวันนี้ นี่ของโปรดของแท้ด้วยจ้ะนี่วันนี้ใส่เตาใหญ่เลย
วันนี้ใส่เตาใหญ่เลยจ้ะนี่เลยที่นั่นมันดีแต่มันชอบหันจะใส่หน่อยมันหันนั่นดี
ใส่เตาใหญ่หลอกเลยนะจ๊ะนี่
ๆอืมอันนี้ก็พัดพริกก่อนนะจ๊ะเนาะนี่ แล้วก็จะเอาไก่ลงผัดจ้ะผัดลงไปเลย
อืมโยน้ำลายแตกรอแหละวันนี้ต้องใส่ข้าวมดมอเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะวิ่งเที่ยวหาเขาแถวบ้านเขาอีกนี่ผัดเผ็ดไก่บ้านจ้า เดี๋ยวเอาไอ้น้ำปลามาใส่เลย
โอ้อร่อยของแท้จ้ะนี่
ชุนเหรอนี่ ใส่ลงไปเลย จะได้มันจะได้แตกในเนื้อไก่เลยเนาะจ้ะเนาะวันนี้ผัดแบบสดๆเลยจ้ะอืม
บางทีแมรี่จะต้องร่วนใบก่อนนะจ๊ะวันนี้ก็เลยว่าเออไม่เป็นไรก็ไม่ต้องร่วนก็ได้พัดแบบ
ผัดแต่ว่าอุก็ไว้ด้านนั้นจักหน่อยจ้ะ ไปสองช้อนจ้า
คนให้เครื่องเข้ากันนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแมรี่จะเติมน้ำลงไปอุ๊ให้มันสุกนะจ๊ะนี่อัดโยก็เรียกอู้นั่นแหล้วนะจ๊ะนี่เครื่องมันจะได้เข้าไปในเนื้อไก่ในอะไรได้จ้ะ
แซ่บๆจ้าแดงดีแต่แซ่บจ้านี่เออเดี๋ยวเอาน้ำลงไปเลยอุไปเลยใส่น้ำอุหลายๆจังหน่อยจ้ะเพราะนั่นไก่จะได้สุกเดี๋ยวไก่จะไม่สุกดีเพราะว่าเอาไก่สดๆเลยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคอยดูกันอีกเนาะแต่ทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะไก่สุกเร็วจะใส่อะไรลงอีก
โอ้คั่วไก่แมรี่ก็น้ำเดือดแล้วเด้อจ้ะนี่เนื้อไก่ก็สุกแล้วจ้ะอืม
พอมีน้ำกร่อยๆเบิ่งจักนิดแหละอร่อย อันนี้ก็เป็นไอ้ใบตะเภากับต้นหอมเด้อจ้ะเด้อใส่ลงไปเลยจ้า
ใส่ลงไปเยอะๆเลยจ้ะชอบกินนะจ๊ะนี่ใบกะเพรากับต้นหอมนี่จ้ะของชอบ
เนื้อน้องแก้มจะบอกว่าหนูชอบแต่ตอนไก่ไว้เยอะ
เป็นเมนูที่พี่โยชอบที่สุดในบรรดากับข้าวเลยจ้ะ
แต่พออันไหนมาก็เข้าหมดคือกันนะ <laughs> โปรดไม่โปรดโปรดหมดทุกวัน
ใครอยากเคยเล่นส
พูด
อันนี้
กุตตี้
ถึงการชอบ
ก็เป็นอันแบบ อันนี้ก็เป็นเซตเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่ผัดไก่ยั่วๆจ้าแซ่บๆกินข้าวกับแมลี่จ้ะ
ก่อน
อาจ้ามันนี่ก็ได้เวลากินข้าวของพี่โยกับครอบครัวเราเด้อจ้ะมันเนี่ยวันนี้มีเมนูอะไรเด็กน้อนี่
มาหาแม่ เยอะมาหนู
นี่ก็ผัดเผ็ดไก่บ้านจ้า
โอ้ไม่มีใครสวัสดีกันเลยเนาะ
สวัสดี
นั่งเงียบ
สวัสดีค่ะหนู
จ้า
กันหมดเลย
แกมค่ะสวัสดีค่ะน้องมาเวลค่ะ
ลืมกันนะเดี๋ยวตื่น นั่น ที่นี่ก็ผักต้มจ้า อันนี้มะเขือนี่ไม่ต้มแล้วจ้ะผักมะเขือสดจ้ะ อันนี้ก็ผักทอเปบจ้ะ มีมะเขือเผาแล้วก็ดอกมะรุมต้มด้วยจ้ะเด้อแล้วก็นี่พริกป่นจ้ะ มากินข้าวก็ไม่รีเด้อจ้ะเด้อวันนี้
นี่ก็เป็นผัดกะเพราไก่บ้านด้วยจ้า
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้ามากินอะไรน้องมาเวลจ้า
มากินข้าวด้วยกันด้วยจ้านี่
อืม
มาสดให้หน่อย
เออถ้าหนูเจอเองหนูเอาเด้อ
อยากเอาไก่
ให้น้องหนูไปกินแล้ว
อยากเอาไก่อ่ะ
อืมจะเผ็ดไหมเราลูก
มันเผ็ดค่ะมันเผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตอนนึง
สวัสดีจ้ามาจ้ะ
เอาลองให้จักตอนดูเอาลองก่อนลูกลองจักตอนดูถ้าเผ็ดหนูก็นั่นเด้อ
จะมากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะวันนี้พี่โยก็ไปตัดอ้อยกลับมานี่เลยจ้ะได้เวลากินข้าวแล้วจ้ะนี่
ลองกินก่อน
ลองกินก่อนค่ะถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวพี่แนนตักให้อีกค่ะ
มามามาจ้า
มันเผ็ด
อืมกินก่อนดู
กินดี
กินดู นั่นนั่นก่อนลูก
พี่โยก็ทำแรกก็ขอเป็นพักก่อนนี่เลยจ้ะอืม
ลองกินกับข้าวดู ยังไม่กินกับข้าว ต้องกินกับข้าวค่ะ
หนูกินเขาอย่างนั้นนะลูก
เผ็ดแล้ว
หนูต้องกินเขาเยอะ
มันอยากกินน้ำเย็นน่ะ
ต้องการน้ำเย็น
อ่าผมเลือกเป็นแผนของมาเวล
ๆอืม
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้ำมาเย็นแล้วดินี่ไปเอาน้ำมาเย็นดีกว่า นี่ให้เจอดิอ่า แล้วน้ำหนูน่ะ
อืมงานหนูแบบ
เดี๋ยวไปเอาให้ใหม่
ไปหาให้เนาะ
อืมแม่เขาจะไหนลูกหนูอยากกินน้ำเย็น
แม่เอาน้ำหนูไปไว้ตรงเลย
มาเดี๋ยวจะมากินข้าวเย็นกับพี่โยจ้ะบัดนี้
เอาขวดก็ได้ลูกไปเอาขวดมาให้น้องไป
เอามาสักสองขวด
อืมเดี๋ยวน้องไม่สบายนะลูกให้กินน้ำเย็นได้
ค่ะเดี๋ยวหนูจะกินด้วย
เออหนูชอบโอะแอะโอะแอะอยู่
หืมวิฟันอ่ะ
เจ็บฟันเหรอนี่ลูกสงสัยไก่จะเป็นไก่ชรา
ต้องอดทนต้องอดทน
โอ้โหโอ้โหก็บอกว่าเพชรมันเสียเนาะหาว่าเขาโกหก
น้องเติร์ดก็กินคำไอ้ไก่คำน้อยๆว่าลูกมันจะได้ไม่เผ็ดมาก หนูไปกินคำใหญ่ๆเลยมันก็เผ็ดเองลูกหนูรู้มันเผ็ดก็กินนั่นๆครับ ยายก็เออเนี่ยยายบอกอยู่ว่ามันเผ็ดมันเผ็ดผัดเผ็ดก็ต้องเผ็ดเดี๋ยวลูกไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเลย
เป็นไรเวล เปิดเองนะใช่งาม
เปิดให้น้องยายว่า
เปิดเป็นน้องเปิดเป็น
เอออืมหัวไฟนุช
อันนี้มันอ่อนน้องเปิดยาก
อืม เอาไปตั้งตรงลูกบ้างตรงฝั่งนู้นลูก
น้องเกมก็บริการน้องอย่างดีจ้ะนี่ได้ไม่ได้กินข้าวทีดอกจ้ะนี่
เอ้าทำไมหนูได้ไข่หน่อยด่า
แตกให้น้องก่อนเอาให้น้องก่อนอืม
เรื่องมีการลองอะเลย
คือที่ตรงบริการน้อง
เพราะว่าไม่ใครน้องไม่ลองอะ
เสียงก็เป็น
เอาหน้าหนูมาคือ
ใครเขาเหยียบไปเบิ้ง
เอาให้กินในขวด
ก็จะเอากินนั่นนั่นมาก่อน
หนูบีข่าวก่อนตัวลูก กินเลยกินเลยลูก
ทำไมเปลือกมันกินไม่ได้เหรอ
อืม
เปลือกมันกินไม่ได้
ใครบอกว่าเปลือกมันกินไม่ได้ใครบอกหนู
เขาเคี่ยวทำเปลือกเอง
เอามากินได้กินได้ลูกนี่ด้วยลูกนี่แหละมาเจ้านั่นเขาให้ลูก
อืมยายมันคนเจอนี่เอ้า
นี่เหรอแล้วหนูก็เสียไข่ให้น้องเหรอทำไม
โอ้ยแกนั่นเอามาเสียดายอีก
น้ำ
จะกินเดี๋ยวจะให้กินแต่ไข่เนื้อไม่ให้กิน
เย่หนูได้สองก่อน เอามาสิ แต่ต้องเป็นไข่แบบนี้นะ
ไม่ใช่ลูก
ไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ไก่ ไข่ไก่ที่เป็นฟองฟอง
เออปล่อยมาใส่กระดูกให้จ่อยเว้ย
ยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาจานหนูอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวหนูก็อิ่มก่อนคนแรก
อืมแน่ใจ
แน่ใจอู้คนดูสิเนื้อแน่นมาก เห็นไปเลย
แก้มก็เป็นแก้ม
เหมือนไก่ทอดเลย
อืม
ลองกิน
ก็น้องก็กินแล้ว
เหมือนไหมหูยาว
อืม
อยากกลับบ้าน
อืม
หนาว
หนาวเดี๋ยวหนูกินน้ำแข็งเห็นไหมอ่ะตอนนั้นหนูได้อะไรมากินเหรอแม่ให้อะไรมา
หนาว
พะโล้
กิน
ฮัลโหล
โอ้
แต่ไข่พะโล้น้องมาเวลกินเผ็ดไม่ได้เด้อจ้ะแต่ว่าแต่ว่าอยากมาถ่ายคลิปมาอะไรด้วยก็เลย
แล้วก็
แม่ก็เลยให้ไข่พะโล้มานั่งกินนะจ๊ะ
หนาว
น้ำมืด
เป็นแบบ
เด้อจ้ะเด้อใครยังไม่กินข้าวก็มากินพร้อมๆกันได้เด้อจ้ะ
อืมกินแล้ว ฮะ แต่หนูกินแล้ว อะกินเยอะๆเลยค่ะ หนูจะกินแค่นี้ก็พอ อะหนูก็นั่งเลย
ทำไมกินข้าวไม่หมดนี่
นะไปนอนกับฉันไหม
ไปนอนก็หน้าแก้มแม่เหรอตัว
ไปไหม มีตุ๊กตาตัวใหญ่เยี่ยวรถได้ไหมว่า
<laughs>
หนูบอกหายไปอะหนูไม่ไม่เคยเล่นด้วย ถ้าดู
กระดูกเอาสิ่งกระดูกมามามาเนี่ยมาโอ้ย
หนูเห็นป้าชอบกินหนัง หนูก็พอหนูไม่ชอบกินหนังไก่แต่ KFC หนูกิน
แต่ทำไมหนูยังกินหนังไก่ทอดยังอ่ะมันกรอบๆน่ะ
อืมหนังไก่ KFC หนูก็กินนั่นแหละ
อืม
โอ้แววดูดูไก่สีไก่สี
วันนี้ก็ ตัดอ้อยมาเหนื่อยหิวข้าวหลายจ้ะนี่ไม่พูดไม่พร่ำทำเพลงอะไรกับใครเลยจ้ะนี่
ลองลองชิม อร่อยนะ ไม่ชิมไม่กินข้าว กินเลย เอาไก่ไหม
ไม่เอาเผ็ด
อ่ะกินข้าวนี่ค่ะต่อยไข่
หนูไม่ชอบไก่ที่เผ็ดหนูไม่ชอบ
รู้ซื้อหนองตูหนองพีเติร์ดไม่ได้เนี่ย
มาเร็วเอาไก่มาหนูหนูก็เอาไปให้แม่
ทำไมล่ะ
หนูก็ไม่มี
เพราะมันไม่ได้กินไง
หนูก็ไม่กินเพราะหนูไม่กินนี่ไง อืมอืมทำไมข้าวมันเป็นรสชาติพะโล้อย่างเงี้ย
อืม
เป็นไร หนาวก็นั่งนิ่งๆค่ะ
เยี่ยวออกแล้ว เยี่ยวก็เยี่ยวออกเลยเยี่ยวออกอ่ะ
เราไปเข้าห้องน้ำนั่งดีๆ
ไปเดี๋ยว
นั่งดี
ไปเดี๋ยวลงเร็วเดี๋ยวมึงลุกไป
ๆไปอย่านุ่น
เจ็บเยี่ยว
นั่นน่ะดิ
อืมร่างยัง
ไปอย่านุ่น
ไปหนังรู้สึก
อ่ะ
ไม่ใช่เจ็บเยี่ยว
นั่งลงดี
ดี
อยากกินเนี่ย
ๆได้
ชกเอาแหละชกเอาแหละ
อิ่มนะ
ตอนแรกน้องแนนตักให้มีการทอยออกเลยจ้ะ ตอนนี้เลย
นั่งลงกินน้ำเลย
แอบเอาเพิ่มเลยจ้ะนี่
เอาคืนเลยจ้ะ
จิตใจพี่มืออย่าขวางอ่ะ
จิตใจที่มือจะโค้งเลยนี่จิตใจทางพักทางแกงเลยจ้ะ
กินได้ทั้งอันนี้เลยใช่ไหม
ได้อือว่าไงวะมันเหมือนขมอยู่อันเลย
เหนียว
ไหนน้องกินหน่อย
อืมเหนียวเลย
ลองกินเม็ดมันก่อน
เออมาเข้าอยู่ตรงนี้ต่ำจะจัด
แล้วชิมเม็ดมันก่อน ดูนี่พี่กินให้ดูนะ
พี่โยจะเพิ่มเข้าบ่อยเด็ดจะนี่โอ้สมมติมองจริงได้จ้ะนี่
อร่อยหวานมาก เหมือนกินถั่วฝักยาว
กำลังจะยื่นชามมาทางนี้ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
แม่วันนี้
พี่เห็นหนุ่งแนนตัก
แล้ว
จะว่างอยู่คางหนุ่งแนนน่าจะมอเขาวันนี้มาว่างอยู่คางพี่โยเลย
ตับ หนูไม่กินนี่ หึหนูไม่กินนี่ตับน่ะ
เอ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 าเอาหูมาเนี่ย
เออนายน้องแก้มไป น้องแก้มเอาไหม่เราตับ
เอา
น้องเติ้ลไม่กินน่ะ
เอามาเอามา
มันมีการด้วย
เอา
อืมไหนเนื้อเจ๊ยายหาเนื้อให้
อืมอร่อยมาก
เอาไหม เนี่ยเอาไหม
ใจว่า
ระวังที่ไปดูตรงนั้น
แต่อะไรจะจะทำอะไรนะ อย่าอย่ากดอะไรนะ
โอ้
หนูอย่าไปโดนนะลูก
มียูทูบไปดูด้วย
อืมหนูอย่าไปดูเดี๋ยวมันถูกนะลูก
ตับเติร์ดอยู่กับอ่ะเติร์ดเยแน่กินตับเติร์ดแล้ว
ไหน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 นี่
ก็เยแน่กินแล้ว
ฮัลโหล
ถึงใครเนี่ยหึ
กินใครบ้าง
อืม
หนูไปดูหินใครเด็กนี้นะหึ
ทำสิอิ่มท้องละ
อิ่มท้องแล้ว
หนู หนูไม่ชอบกินเปลือกมันอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
อืม
แม่กินบ่
หนูก็ไม่ก็แก่เถอะมันกินนะเพราะมันต้องกินเปลือก
ก็กินเลยไม่ต้องกลัว
อืม
กินเลยไม่ขม
อ่ะ
หวานจอย
หนูเอาไข่ไหมเอาไหม
แล้วหนูกินไหมคะ
ไม่กินค่ะ
อืม
ไก่ไก่
อันนี้ยังมันไม่ชิม
หนูจะเอาไก่นี่
ฮัลโหล
เดี๋ยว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 
จ้ะ
หวานไหม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเ
อร่อยลองชิมนะ
แบบ
ดี๋ยวลุงอ่ะ
ฮะ
หนูขอดมได้ไหม
ใช่
อืมเอามาสอง
เอาหูเอาจะเอาหูมานี่เอาหูมานี่
แล้วหนึ่งตอน
อืม
อืม
เอามาเออ
เสียงดังจริง เสียงดังกรอบ
มันมันมันด้วย
มันด้วยเหรอ
อืมไม่ได้โทษดอก
แบบจัง
มาจะจ้ามากินข้าวเดี๋ยวกันจะจะนี่
เขียมม่วงจัง
ต่างหน้าต่างตากินอย่างเดียวแต่ดิ
ต้นกล้าหรือเปล่า
ให้จะ มันก็จะ
เอออย่างนั้น
มันคืออะไรเธอ
จ้ะน่าจะเป็นต้นกล้า
ก็จะไปดูโทรทัศน์โทรทัศน์อยู่หลังนี้ เห็นเดินกับพี่เกลมองอยู่
ไป
อิ่มท้องนะ
แม่
อืม
ตอนเปิดให้พี่หน่อย
ไม่กินละ ให้หนูบดเอง
เปิดให้พี่หน่อยให้ลอง
จ้ะแม่
อืมเปิด
เชื้อให้ลอง
แค่นี้แค่นี้
ได้เนี่ย
เชื้อ
ก่อนละแม่กำลังกินข้าวอยู่จ้ะ
ยังลอกอยู่เหรอ
นี่เขาจะเป็นต้นกาบว่าใช้เฟซต้นกาน่าจะใช้ไลน์อันนี้
ของใคร อิ่มท้องสบายท้อง
ให้เปิดให้
เป็นไลน์อันเดียวกันโทรหาปู่ปู่ก็สงสัยใหญ่เลย
อืม
แม่เปิดให้ดูเออหนูเปิดหนูเปิดให้มาเวลจนเจ็บมือ
อืม แรงออก เมื่อกี้หนูโดนไอ้ลูกลูกแข็งแข็งๆนั้นอะทับนิ้วมือเลยเลือดออกตรงนี้เลย
เปตอง เปตองทับ
ทับ ไม่ต้องทับนี่
หนูกับพี่เวีย
หนูไปทำไมอ่ะ
เห็นเปตองกันแล้วน้องโดนเปตองทับ
อืม
ตอนที่ทำแบบเนี้ยน่ะ
ตอนมาเวลโยน
ไม่ใช่ ตอนหนูทำแบบเนี้ย
กินยัง
ถ้าถ้ามันทำแบบ
เอาเข้าไหม
อ๋อ ตอนหยิบมาด้วยกันใช่ไหม
เนี้ย แล้วทีนี้หนูก็ทำแบบนี้ แล้วมันก็ไปโดน มันก็เลยเลือดออก
เลือด
เลือดออก
เลือดออกสัพเพเตนังอภิหารันต
นี่ นีุ่ นิดหนึ่ง
อภิหารันตุขี้หมา
แต่ตรงแต่ตรงเนี้ยเลือดออกเห็นเลือดมาตรงนี้เลย
อืม
ตอนนี้หายแล้ว
หาเหนือเนื้อ
แค่มันนี่เข้าไม่หมดเลยแล้วบัดนี้
หาเนื้อเนื้อ หาเนื้อเนื้อเนื้อ
มันเข้าแบบไหนไม่หมดจานเลยบัดนี้
ไม่เอาแบบเพชรนะเนี่ย
นี่ เอ้าทำไมไม่กินน่ะ กินเลย
เนี่ยเขาเขาตรงนี้
เปลือก เปลือก
กินเลยนะ
เปลือก
แต่จะไม่ร่างกายแข็งเลย
เห็นออกมามีโรคเนี่ย
โอ้
นี่
เห็นเนี่ย
แม่เอาเขากระหนูเถอะ
ดึง อะดึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก็ต้องแกงไปได้ไหม
อืม
อะดึงอะดึง
ตักออกนิดนึงเอาก็ต้องแกง
อะดึงอะดึงอะดึง
วันนี้น้องเกมกินโลกกินกับเว้ย
อืม
หนูหนูกินไม่หมด
โอ้อิ่มท้องแล้ว
กินท้องแล้ว
เนี่ย
จะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เบย
กลับสค่ะ
กลับทั่วหรือเอาของไปโดย
จับได้เลยจ้ากินอิ่มแล้วก็จับได้เลยจ้า
เอาชามไปด้วยนะคะ
เอาชามไปด้วยเดี๋ยวไม่เอาน้ำไปด้วย มันน้ำมันมันเป็นของนายต้องเป็นของมัน
อืม กัด
มันเดินดีๆลูกเด้อเดี๋ยวจะชนตรง
โอ้ไม่ พี่แก้มพาหนูไปส่งหน่อย
ครับ
พี่แก้ม
ไฟแจ้งด้วยลูก
เต๋อไปส่งมาเวลไปค่ะ
เดี๋ยวเติร์ดไป เติร์ดไปส่งมาวิวเถอะ
นี่นั่นกันนะ
ให้เตยกินน้ำแข็งเหรอ
ไป
ไปส่งมาเลย
ไปส่งวิวไป
อ่านั่นดีนะเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวดีๆลูกอย่ามัวแต่ดูแลดูหน่องเออดูทาง
ไปเดี๋ยวไปส่งมาเวลก่อนหนูหนูค่อยมา ไปเลยนะมีคนอยู่อยู่ไป
หน้าบ้านมีคนดูเลยไหมเลย
อืม
ได้ไปเดี๋ยวยายไปส่งไปเดี๋ยวไปส่งตัวไปลงไปแล้วหนูจะตัว
แล้วทำไมยายใส่เสื้อตัวใหญ่แท้
ไปเจ๋ง
อืม
โคโร
เย้
อืม พอเราชวนไปไม่ไปพอยังไม่ไปก็ไป
โอ้ยคือเรื่องกระท่อม
เออไปนั่งไปรอ
อืมไป
มันมีใครอยู่หรอกนะอย่างคนเดียวนะไหนอะ
ที่ไหนมา
อันนี้ว่าไปกินอะไรเลยกันเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวไปกินไม่ละคุยกันไม่รู้อะแล้วไปไหนกัน
ก็ไหนจะไปกิน
ไม่ไปหรอก
เห็นพูดตั้งแต่เมื่อวานล่ะ
เหรอ
เออมันใช่อันนั้นน่ะนายพูดคือการว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนวันก่อน
ก็ให้เดินไปก็เบลไม่เดินไปนี่
จะไปอยู่กระท่อม
โอ้
เดี๋ยวหนูจะ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะก็พามานั่งกินข้าวกับผัดกะเพราไก่บาทนะจ๊ะนี่ฝีมือแม่ลีเติมข้าวกันทุกคนค่ะยกเว้นน้องแก้มเนี่ยที่ไม่ได้เติม
ไปด้วย
เขาเยอะโพด
พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทำไมพัดดี
รัก FC ทุกคนนะคะ
ทำไมทำเรียนเขา
ตัวหนึ่งดังสุดลูก